การเมืองในช่วงนี้จะเห็นความเคลื่อนไหว ของพรรคการเมืองต่างๆอย่างคึกคักเพราะถือว่านับถอยหลังเข้าสู่การยุบสภาซึ่งไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรืออาจจะเร็วกว่านั้นทำให้มีพรรคการเมืองหลายพรรคโหวตเลือกหัวหน้าพรรคเตรียมพร้อมจะนำพรรคเข้าสู่สนามเลือกตั้งบางพรรคก็เปิดตัวผู้สมัครที่จะลงเลือกตั้งในครั้งที่จะถึงนี้ในขณะเดียวกันมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่รุนแรงและกระทบต่อภาพลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือการที่นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยลาออกจากตำแหน่งสมาชิกพรรคเพื่อไทยในวันที่พรรคเพื่อไทยเปิดตัวสสล็อตใหม่ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติที่คนอย่างอดีตหัวหน้าพรรคต้องทิ้งพรรคโดยอ้างเหตุผลเพราะผู้มากบารมีในพรรคล้วงลูกซึ่งการให้ความเห็นของนายสมพงษ์อดีตหัวหน้าพรรคเป็นการยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยคือมรดกของครอบครัวชินวัตรเปรียบเสมือนบริษัทธุรกิจในครอบครัวชินวัตรเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นพรรคการเมืองทั่วไปจำเป็นต้องมีผู้มีบารมีและเจ้าของพรรคจะเห็นบทบาทของคนในครอบครัวชินวัตรมามีตำแหน่งอยู่ในพรรคเพื่อไทยและก็ควบคุมพรรคเพื่อไทยอย่างเบ็ดเสร็จนับตั้งแต่กรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและค่อยมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจนบัดนี้ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ทางการเมืองโดยข้อหาฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ก็ยังมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อควบคุมพรรค การที่นายสมพงษ์ลาออกถือว่ากระทบต่อภาพลักษณ์และความมั่นคงของพรรคเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้หากมีการยุบสภาเมื่อใดจะมีสสของพรรคเพื่อไทยทยอยลาออกมากยิ่งขึ้นเห็นจากการให้สัมภาษณ์ของนายโกศลปัทมะสสนครราชสีมาได้ออกมายืนยันว่าจำเป็นต้องย้ายออกจากพรรคเพื่อไทยเพราะอยู่แล้วไม่อบอุ่นและก็มีปัญหาภายในของพรรคเพื่อไทยถ้าเป็นเช่นนี้เราจะเห็นสสพรรคเพื่อไทยอีกหลายคนทยอยลาออกมาการที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้อำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สสในการเลือกตั้งครั้งหน้าสองร้อยที่นั่งบวกลบสิบเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากจะต้องรอดูว่าจะเป็นไปได้ตามคำคุยโม้โอ้อวดหรือไม่และจะต้องจับตาดูว่าผู้อำนวยการเลือกตั้งจะเพ่นก่อนสสคนอื่นหรือไม่สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยในวันนี้จะมีเลือดไหลออกอย่างไม่ขาดสายซึ่งสวนทางกับพรรคการเมืองอื่นพรรคการเมืองอย่างประชาธิปัตย์อดีตหัวหน้าพรรค comeback มานำพรรคฟื้นฟูพรรคในขณะที่พรรคเพื่อไทยอดีตหัวหน้าพรรคทิ้งพรรคต้องลาออกจากพรรคซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจอย่างยิ่งสำหรับกองเชียร์และผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยต้องจับตาดูกันต่อไปว่าระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคที่มีประวัติทางการเมืองเป็นคู่ปรับเป็นคู่แข่งขันทางการเมืองเป็นขั้วการเมืองที่อยู่ตรงข้ามมาโดยตลอดในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคไหนที่จะมีทิศทางที่ดีและมีอนาคตที่ดีกว่ากัน